เออเอาหนังเสือเหลืองมาปูลาดอย่างเงี้ยนะไม่อันนั้นคือว่าถือว่าไม่สมควรละนะเป็นอากาปิยะละอืม อ่าหรือว่าหรือว่าฟูกที่ทำด้วยผมนะที่ทำด้วยที่ทำด้วยผมคน อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ไม่ควรละ ตอนนี้ต่อไปอีกมีหน้าปฏิเสธ เอาว่า อย่างอื่น ย่อมไม่ควรหาไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคำว่าอันอย่างตรงนี้นะต้องยืมกิริยาประโยคหน้ามาแปล นะต้องยืมกิริยาประโยคหน้ามาแปลนะ นะเครื่องลาดที่ไม่สมควร ที่เขาปูลาดไว้บนเตียงและตั่งนั่นแหละนะไม่ควร ก็คืออื่นจากเนี้ยอื่นจากเนี้ยนะอื่นจากเครื่องลาดที่ไม่สมควรนะ มันบอกว่า อ่าอื่น อย่างอื่นเครื่องปูลาดอย่างอื่นย่อมไม่ควรหาไม่ได้
ก็แสดงว่าควรใช่ไหมอาจารย์
ต้องปฏิเสธสองครั้งเพราะฉะนั้นต้องยืมกิริยาของประโยคข้างหน้ามาแปล
ว่าก็แสดงว่าอย่างอื่นใช้ได้หมด
อ่าทางอื่นก็ใช้ได้ก็คือ เนี่ยเว้น อย่างตรงเนี้ยนะนะเครื่องเครื่องลาดที่ไม่สมควรเนี่ยนะถ้ามันอื่นจากตรงเนี้ยนะอื่นจากเครื่องลาดที่ไม่สมควรนะ ก็บอกว่าไม่สมควรหาไม่ได้ก็แสดงว่าสมควร เข้าใจไหม อืมอย่างอื่นไม่ใช่ <laughs> เออ มันนั้นต้องใส่นักปฏิเสธเข้ามาตรงนี้นะต้องใส่มา ไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวเขากินนะเดี๋ยวเขาจะกิน อืมเดี๋ยวผมออกมาตรงนี้ออกมาทำไมเนี่ย เออก็ออกมากินนะสิ อ่าต่อไปอีกนะเพราะเหตุนั้นนะต่อไป เพราะเหตุนั้นในอรรถกถาธรรมิกสูตร ท่านก็กล่าวไว้ว่า อันนี้ก็เหมือนเดิมที่ท่านที่แปลมาแล้วนะที่แปลมาแล้วอันนี้กระดาษมาก็ใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อย เออ ก็ อืมการนอน การนอนบนพื้นดิน แม้ที่ปูลาดแล้วด้วยผ้าขนสัตว์เป็นต้น ย่อมควร ผ้าขนสัตว์คืออะไร ฮะ ที่เราเรียกกันทุกวันนี้เรียกอะไร
ผ้าโกเชาเหรอปาน
ฟูกฟูกหรือพรม
อ๋อผม
อ่า
เอาทำไมอันนี้ให้เอาขนขนสัตว์มาทำมาสงสารสัตว์
ฮะ <laughs> โอ้ย ก็ เอ่อพอถึงฤดูร้อนเขาก็ต้องเอาอะไรไปโกนให้มันน่ะไม่งั้นมันร้อนตาย
อ๋อถ้าไม่ใช่เสือเหลืองก็โอเค
อ๋อไม่ใช่เสือเหลืองมันเป็นแกะเออแกะเนี่ย
ขนแกะที่เป็น
เออแกะแกะภูเขาเวลาถึงฤดูร้อนแล้วมันทำไง
ต้องลอกต้องลอกต้องลอกคราบ ต้องลอกออก
พอถึงฤดูร้อนแล้วมันจะร่วงอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องการให้มันร่วงก็ไปโกนให้มันเลยนะ ไปโกนให้มันเลย พอถึงฤดูหนาวมันก็ขนมันก็ขึ้นฟูมาเต็มเหมือนเดิม มันถ้าไม่โกนให้มันถึงฤดูร้อนเดี๋ยวมันร้อนตาย เพราะฉะนั้นคำว่าผ้าอันนี้เนี่ย นะผ้าขนสัตว์ในที่นี้ก็จะเป็นพวกพรมนะพรมก็ได้แปลว่าพรมก็ได้นะตัวนี้นะ พรมพรมขนสัตว์ ส่วนมากก็จะทุกวันนี้ก็เป็นขนแกะ ขนแกะ เห็นไปดูในสารคดีเห็นเขาเอากรรไกรไป ไถ เอาขนมัน ตามตัวมัน แต่ไหมตอนนี้ต้องใส่สยีตุงมานี่เคยเคยผ่านมาแล้วตอนต้องใส่สยีตุงมา การที่ ภิกษุจะนอนนะ ก็การที่ภิกษุจะนอนบนพื้นดิน ทำมาอย่างบนพื้นดินที่เขาปูลาดด้วยผ้าขนสัตว์เป็นต้น นะก็ควร หรือพรมก็ได้นะโคโคนกะแปลว่าพรมก็ได้ พวกพรมอะไรพวกก็ทำจากขนสัตว์ทั้งนั้นแหละ ทุกวันนี้ก็ทำจากขนแกะ ขนอย่างอื่นไม่พอทำนะ ขนม้าอย่างเงี้ยม้าไม่มีขน ไปทำขนขนวัวนะวัวก็ไม่มีขนอีกเอานะ ทำไม่ได้ แต่เป็นหนังวัวนะหนังวัวหนังควายเงี้ยมันก็เป็นของไม่สมควรเหมือนกันไม่สมควรเหมือนกัน อ่าต่อไปอีกเป็นอะไรเนี่ยเป็นฎีกานะต่อไปเป็นฎีกา ฎีกาแห่งพรหมชารสูตรและอุโบสถสูตรว่าอีกแล้วมียสมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเพราะเหตุที่นะ มีตัสมามารับ อ่าก็เพราะเหตุที่ อ่า เมื่อ เชิงร้อง นะเชิงร้องนะ เมื่อเชิงร้องนะอาอาธาระในที่นี้คล้ายๆแปลเป็นเป็นเหมือนกับไปอะไรนะ ปฏิปาทกะเมื่อกี้เนี่ยเชิงร้องนะ เมื่อเชิงรองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามแล้ว กิริยาที่ใช้เชิงรองนั้น นะ ก็เป็นอันห้ามด้วย เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้อย่างนี้จึงตรัสไว้ว่า อุจจาสยนะมหาสยนา เห็นไหม อันนี้เอาผู้มีภาคเจ้าไปนะเอาเอาผู้มีภาคเจ้ามาตัดนะ ใส่เข้ามา พระผู้มีภาคเจ้า พระ พระวะ ตาเนี่ยใส่เข้ามาเข้ากับวุตัง เนี่ยเพราะเหตุนั้น เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ จึงตรัสว่าอุจจาสยนะมหาสยนา
อย่างนี้
ก็ ว่าโดยเนื้อความ เออ วิรัตก็คือการงดเว้นใช่ไหม
วิรติ
การงดเว้นใช่ไหม
ใช่
การเว้นเฉยๆการเว้น ก็ว่าโดยเนื้อความ
การเว้น
การเว้น
จาก
จากการนั่ง นิสัชชา นินิชา แต่ว่าการนั่ง และการนอน อันเป็นที่ใช้สอยอันเป็นที่ใช้ เชิงรองนั้นก็ไม่ใช่ อันเป็นที่ใช้
ที่นอนสูง
ที่นอนสูงและที่นอนใหญ่นั้น บัณฑิตพึงเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้แล้ว เหมือนกันที่นั่งที่นอนเหมือนกันเลย นิชาแปลว่าการนั่งนะการนั่ง นิชาการนั่งนิปัตนิปัจชนะการนอน ได้ไหม หวังว่าคงได้ตอนนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกันเนี่ยต้องแปลเข้าไปนะแปลเข้าไปตัวนี้เป็นบทสรุป บัณฑิตพึงทราบว่าพระผู้มีพระเจ้าก็อ่าพึงทราบว่าพระองค์ก็ได้แสดงไว้แล้ว มาโดยใจความ วิรติเป็นประธานนะเป็นประธานวิรติเป็นประธาน
การเว้น
การเว้นจากการนั่งและการนอน เนี่ยสองตัว ต่อไปอีก ข้อที่ร้อยยี่สิบแปด แปลเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย อ่าข้อที่ร้อยยี่สิบแปดต่อไปอีกเนี่ย เพราะกระทำองค์เจ็ดและองค์แปดทั้งสอง เป็นอันเดียวกัน อ่า จึง อ่าจึงมีองค์แปดด้วยประการฉนี้ เป็นองค์เดียวกันครับบอกว่าเอาองค์เจ็ด เอาองค์เจ็ดกับองค์แปดสองสองสององค์นี้ มารวมเป็นอันเดียวกัน ก็เลยจัดเป็นองค์แปด ด้วยประการฉนี้ เห็นไหม เพราะว่าเอาอะไร เอ่อเพราะว่าเอาจะเพราะว่าจะจัดเป็นอุโบสถ จะจัดเป็นอุโบสถศีล ไม่เหมือนเนนไม่เหมือนเนนเนนต้องเอาแยกกันเนนต้องเอาแยกกัน อืม พอเนนศีลสิบเนนต้องแยกกันเพราะฉะนั้นฆราวาสก็เลยต้องเอาทั้งเจ็ดทั้งแปดมารวมกันเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นองค์ที่แปดนะเป็นองค์แปด รวมกันแล้วก็เป็นองค์แปดรวมเป็นอันเดียวกันนะเอกัง อ่า ทวยังทวยังทั้งสองนะทวยังทั้งสอง อ่าสัตตมะก็องค์ องค์องค์อะไรนะองค์องค์เจ็ด องค์ที่เจ็ดกับองค์ที่แปดอัตถมะอัตถมะองค์ที่เจ็ดองค์ที่แปด ทำมารวมเป็นอันเดียวกันเอกังกัตตวา จึงจัดเป็นองค์แปด ด้วยประการฉนี้ เห็นไหม เพราะเหตุนั้นในอรรถกถาขุททกปาฐะท่านจึงกล่าวไว้ว่าสุดท้ายเลยใช่ไหมอ่าสุดท้ายเลยนะ ท่านจึงกล่าวไว้ว่า สององค์เบื้องต้น และองค์ที่สี่องค์ที่ห้า อันนี้เป็นตัวขยายของคำว่าองค์นะใส่องค์มาเองนะ ใส่อังคานี้มาเองนะ อ่าใส่ใส่อังคานี้มาเองประธาน ทาง นะอังคานี้ใช่ไหมทาง อืม คานี้ใส่เข้ามา เป็นประธาน นะก็มีมีเท่าไหร่เนี่ยสององค์แรก สององค์ในเบื้องต้น และองค์ที่สี่องค์ที่ห้า นะทั่วไป แก่อุบาสก และสามเณร ด้วยอำนาจด้วยอำนาจ เป็นนิจศีล โดยอำนาจ ด้วยอำนาจโดยความเป็นนิจศีล หรือจะแปลว่าโดยความเป็นนิจศีลไปเลยก็ได้นะโดยเป็นนิจศีล นี่ก็เป็นทั่วไปทั่วไปสาธารณานิทั่วไปทั่วไปแก่ใคร ทั่วไปสำหรับใครทั่วไปสำหรับอุบาสก และอุบาสิกาทั้งหลายและก็สามเณรทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งนิจศีล เห็นไหมต่อไปอีกทางในอีก เออ แม้องค์ทั้งหมดอันนี้ก็ต้องใส่เข้ามานะใส่อังคานี้เข้ามา อืม แม้องค์ทั้งหมดก็ใส่อังคานี้มา อืม ใส่อังคานี้มาเป็นประธาน <coughs> นะ แม้องค์ทั้งหมด ทำ องค์เจ็ด และองค์แปด ของอุบาสก ให้เป็นองค์เดียวกัน ให้เป็นองค์เดียวกัน ด้วยอำนาจแห่งอุโบสถ เว้นองค์สุดท้าย ของสิกขาบททั้งหมด ทั่วไป กับสมณเณรเท่านั้น กับเหล่าสมณเณรเท่านั้น นะองค์สุดท้าย องค์สุดท้ายเขาทั้งหมด ทั่วไป สำหรับสมณเณรเท่านั้น และท่านอธิบายเพิ่มเติมว่า ก็ องค์สุดท้ายเขาทั้งหมด จัดเป็นองค์พิเศษสำหรับสมณเณรเท่านั้นนะ จะบอกให้ <laughs> เออจะบอกให้ไม่ต้องแปลเข้ามานะ เออได้ไหม คือคือต้องแปลตรงนี้เขาก่อนนะนะองค์แม้ทั้งหมด ทำอะไรเนี่ยกระทำองค์เจ็ดและองค์ที่แปด
ให้เป็นองค์
รวมให้เป็นองค์เดียวกันองค์ที่เจ็ดองค์ที่แปดของอะไรก่อน องค์ที่เจ็ดองค์ที่แปดของอุบาสก และอุบาสิกาทั้งหลาย ให้เป็นองค์เดียวกัน ทำให้เป็นองค์เดียวกัน ด้วยอำนาจแห่งอุโบสถ
อืม
เว้น วัชชะวัชชานิแปลว่าเว้นเว้นองค์สุดท้ายเขาทั้งหมด ทั่วไป กับสมณเณรทั้งหลาย นะ ก็องค์สุดท้ายเขาทั้งหมด จัดเป็นองค์พิเศษสำหรับสมณเณรทั้งหลายเท่านั้น แล้วเดี๋ยวท่านก็บอกอีกนะแล้วท่านก็บอกอีกว่า เออไม่ใช่เฉพาะสมณเณรนะสำหรับอุบาสกอุบาสิกาก็ทำได้ เดี๋ยวท่านจะอธิบายต่อไปอีกนะท่านจะอธิบายต่อไปอีก แต่ในประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคท่านกล่าวไว้ว่า ท่านกล่าวไว้ว่า สำหรับอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายอันนี้นะท่านใส่เข้ามาทั้งสองตัวเลยนะ เออเพราะฉะนั้นข้างบนข้างบนเนี่ยเนี่ยข้างข้างบนเป็นอุปาสกานางเนี่ยเวลาแปลต้องแปลเป็น แบบนี้นะต้องแปลเป็นแบบนี้นะ อุบาสกและอุบาสิกานะ อุปาสกานางเวลาแปลต้องแปลว่าอุบาสกและอุบาสิกาห้ามแปลว่าอุบาสกทั้งหลายนะ เออ เพราะคนรักษาศีลอุบาสิกาก็รักษาด้วยใช่ไหม ไม่ใช่รักษาเฉพาะอุบาสกอย่างเดียว ใช่ไหมทำไมนะ อ่าก็ในประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคท่านก็กล่าวไว้ว่า สำหรับอุบาสกและอุบาสิกา สิกขาบท มีห้าประการด้วยอำนาจ นิจจศีลด้วยอำนาจแห่งความเป็นนิจจศีล หรือว่าเมื่อมีความสามารถ หรือว่าเมื่อมีความสามารถเป็นประโยคมันเป็นประโยคลักษณะนะ หรือว่า เมื่อ มีความสามารถ ก็พึงรักษาทั้งสิบสิกขาบท จัดเป็นแปดมีแปดมีแปดด้วยอำนาจแห่งองค์อุโบสถ ท่านกล่าวไว้ท่านแนะนำไว้ถ้าถ้ามีความสามารถนะ ถ้ามีความสามารถนะ จะรักษาทั้งสิบก็ได้นะจะรักษาทั้งสิบสิกขาบทก็ได้ เห็นไหม เออนี่ครับอุบาสกและอุบาสิกานะด้วยอำนาจเป็นนิจศีลเนี่ยก็มีแค่ห้าสิกขาบทมีแค่ห้า เอ่อถ้ามีความสามารถนะหรือว่าถ้ามีความสามารถก็จะรักษาทั้งสิบก็ได้ ถ้าจัดเป็นแปดนะถ้าจัดเป็นแปดก็ด้วยอำนาจองค์อุโบสถ นะที่เกิดขึ้นในพุทธเจ้านี้เท่านั้น นอกจากพุทธศาสนานั้นไม่มี เพราะนั้นองค์แปดจะมีเฉพาะ ในช่วงที่พุทธเจ้าอุบัติเท่านั้น อ่านต่อไปอีก ฎีกาแห่งอะไรเนี่ย ฎีกาแห่งพระสูตรนั้นว่าเอาเข้าไป อ่าฎีกาแห่งพระสูตรนั้นว่าเอาแต่นี้เป็นตั้งอัดนะตั้งอัดตั้งอัดเข้าไปนะ สองบทว่าสติวาอุสาเห ความว่าความว่าตรงนี้นะความว่า ความว่าเข้าไป
Yeah.
เมื่อความอุตสาหะ
มี
เพื่อจะ
รักษา
พยายามรักษาศีลทั้งหลาย
มี
มีอยู่ นะ อุสกิตวานี่แปลว่าพยายามนะพยายาม แปลเป็นเกียร์ในระหว่างของลักขิตุงนะ เมื่อความสามารถเพื่อจะพยายามรักษา ศีลทั้งหลายมีอยู่ แปล
ความสามารถ
เห็นไหม
ความพยายาม
อ่า อันนี้แปลว่าพยายามนะอุสกิตวาแปลว่าพยายามนะ อ่าแปลว่าพยายาม แต่ในอาจพยายามนะ เพื่อนะต้องเพื่อก่อนเพื่อก่อนแล้วก็ไปพยายามเพื่อพยายามนะ เพื่อพยายาม รักษา
ศีล
ลักขียังไม่ได้แปลนะรักษาศีลทั้งหลาย
มี
มีโยนะนี่ท่านอธิบายมาให้ ชัดเจน อืม ถ้ามีความสามารถก็ได้ เออ ต่อไปอีกด้วยบทว่าทัสสะนะด้วยบทว่าทัสสะ พระพุทธโฆษาจารย์อันนี้ก็ใส่มาเองนะพุทธโฆษาจารย์กล่าวถึงศีลที่สมณเณรทั้งหลายจะพึงรักษา
ดุ
เหมือนไรเหมือนศีลของอุบของอุบาสกชื่อว่าคติการะ
ตี ละ
เป็นต้น เหมือนศีลของอุบา เหมือนศีลของอุบาสก ชื่อว่าคติการะเป็นต้น คติการะอุบาสก เป็นต้น อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งอัดนะก็เป็นเขาแปลเข้าด้วยไปเลยนะด้วยบทว่าอันนี้สัตมาใส่มาเรียบร้อย ใส่ไม้ใส่ไม้เรียบร้อยตัวนี้ก็ลักขิตพังนะลักขิตพังต้องใส่อะไรเข้ามาใส่สีลังมาเอง ต้องใส่สีลังมาเอง อันนี้ก็ ถ้านึกถึงพระโฆษาจารย์ไม่ออกก็
ท่าน
ท่านกล่าวไปแล้ว <laughs> ท่านอาจารย์ท่านกล่าวถึงนะท่านอาจารย์ท่านกล่าวถึงศีลที่สมณเณรทั้งหลายจะพึงรักษา เอาแค่นี้ก็ได้แต่นึกไม่ออกนะถ้านึกไม่ออก นึกพระโฆษาจารย์ไม่ออกก็เอา เอ่อท่านอาจารย์ก็ได้ ท่านอาจารย์ไหนไม่รู้เอาอาจารย์ไว้ก่อนเอาคำกลางๆไว้ก่อน <laughs> เอ่อหวังว่าคงจะได้นะ ได้นะ อืม ต่ออีก ในฎีกา มหาคันธกา ท่านก็กล่าวไว้ว่าหรือว่าท่านกล่าวแก้ไว้ว่า อ่า ก็คำใด ในสิกขาบทนี้ ท่านกล่าวไว้ว่า ก็ องค์สุดท้ายขององค์ทั้งหมด จัดเป็นองค์พิเศษสำหรับสามเณรเท่านั้นอันนี้ท่านใส่มาให้แค่นี้ ตัวนี้เราก็เคยเรียนมาแล้วเราเคยผ่านมาแล้วก็คือตัวไหนใส่อะไรเข้ามาเพิ่มต้องใส่วิเศษภูตังเป็นองค์พิเศษ เห็นไหมมันอดเป็นองค์พิเศษ เอ้าตัวนี้เอ้าลืมแปลหรือเนี่ย ฮะลืมแปลตัวนี้โอ้โห ไม่มีใครท้วงเลย ฮะ ไม่มีใครท้วงเลย หลับกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใครท้วงเลย
อาจารย์ฟังอยู่
แปลไปแปลไป
ฟังอยู่เจ้าค่ะ
โอ้ยแปลไปตั้งนานแล้วเพิ่งเพิ่งเห็น โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อืม ไม่มีใครท้วงเลย ก็นายประกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมาค ท่านก็กล่าวไว้ว่า ศีลของคฤหัสถ์ ดังนี้ คือ สำหรับอุบาสกและอุบาสิกา สิกขาบทมีห้า โดยด้วยอำนาจแห่ง นิจศีล หรือว่าเมื่อมีความสามารถจะพึงรักษาทั้งสิบก็ได้ มีแปดด้วยอำนาจแห่งองค์อุโบสถ อย่าลืมนะอย่าลืมนะนั่นนะแปลแล้วนะตอนนี้นะ ศีลของคฤหัสถ์ ดังนี้คือ อย่างนี้ ได้ไหม อ่าเมื่อแปลมาแล้วก็เอาอีกรอบหนึ่ง ฎีกาแห่งพระสูตรนั้นว่า สองบทว่าสติวาอุสาหี ความว่า ความว่าเข้าไป เมื่อความอุตสาหะเพื่อจะพยายามรักษาศีล ทั้งหลายมีอยู่ อืมต่ออีกด้วยบทว่าทัสสะ อ่าท่านพระครูอ่าท่านพระโฆษาจารย์ กล่าวถึงศีลที่สามเณรทั้งหลายจะพึงรักษา เหมือนศีลของ อุบาสก ชื่อว่าคติการะเป็นต้น ต่อไปอีกในฎีกาแห่งมหาคันธกะ ท่านก็กล่าวไว้ว่าเอาไปท่านก็กล่าวไว้ว่า ก็คำใดอันนี้เป็นคำนะเป็นคำนะต้องใส่วจนังมาเองนะคำใด ในสิกขาบทนี้ที่ท่านกล่าวไว้ว่า ก็องค์สุดท้ายขององค์ทั้งหมดนะจัดเป็นองค์พิเศษสำหรับสมณเณรเท่านั้น คำนั้น ไม่สมกับ คำนี้ว่า เมื่อมีความสามารถหรือว่าเมื่อมีความอุตสาหะก็พึงรักษาทั้งสิบก็ได้ ตอนนี้ต้องใส่อะไรเข้ามานะทักษะตัวนี้ต้องใส่อะไรเข้ามาต้องใส่ตอนนี้เข้ามาด้วย อ่าต้องใส่เข้ามาด้วย อืมทักษะต้องใส่เข้ามาด้วย เห็นไหมไม่สม อืม ท่านบอกว่าเนี่ย <laughs> ก็คือคำใดที่ท่านพูดไว้แบบนี้นะเป็นองค์พิเศษสำหรับสมณเณรเท่านั้นนะเนี่ยนะท่านพูดไว้คำใดที่ท่านพูดไว้แบบนี้นะท่านบอกว่าคำนั้น ไม่เหมาะไม่สม ไม่สมกับคำนี้นะไม่สมกับคำนี้ว่า เมื่อมีความสามารถเมื่อเมื่อมีความอุตสาหะก็พึงรักษาทั้งสิบก็ได้ เพราะฉะนั้น ทำไง เออคำนี้เขาบอกว่าไม่เหมาะไม่เหมาะ <laughs> เออไม่เหมาะไม่เหมาะ อ้าวตารีคาถาว่าด้วยองค์แปด จบ